การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นายปรมัตถ์ สวงโท ครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา ข้อมูลของผู้รับการประเมิน เกิดเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2529 ปัจจุบันอายุ 36 ปี การรับราชการ 8 สิงหาคม 2554 ครูผู้ช่วยโรงเรียนคอนสารวิทยาคม 11 สิงหาคม 2560 ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนคอนสารวิทยาคม 30 กันยายน 2565 ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา รวมอายุราชการ 11 ปี ประวัติการศึกษา วิทยาศาสตรบัณฑิต คณิตศาสตร์ประยุกต์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาศาสตรมหาบัณฑิต วิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 รายวิชา คณิตศาสตร์พื้นฐาน 15 คาบต่อสัปดาห์ การใช้โปรแกรม GSP ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ 2 คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเสริมติวโอเน็ต มัธยมศึกษาปีที่ 3 3 คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือชุมนุมสวดมนต์ 3 คาบต่อสัปดาห์ รวม 23 คาบต่อสัปดาห์ ผลการปฏิบัติงานด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ทำการวิเคราะห์หลักสูตรและนำไปจัดทำรายวิชา ปรับประยุกต์หลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ประเมินผลการใช้หลักสูตร ปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ประยุกต์หน่วยการเรียนรู้ โดยให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ เป็นพี่เลี้ยงหรือร่วมปรึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน เน้นให้ผู้เรียนสร้างชิ้นงานอย่างง่ายด้วยตนเอง จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning และใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ 1.4 สร้างหรือพัฒนาสื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ 1.5 การวัดและประเมินผล ข้าพเจ้าได้สร้างและพัฒนาสื่อเพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียนตามสภาพจริง 1.6 ศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและนำผลไปใช้พัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองเต็มที่ตามศักยภาพ 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมความรับผิดชอบในการทำงานแก่ผู้เรียน และส่งเสริมความซื่อสัตย์ต่อตนเองของผู้เรียน ด้านที่ 2 การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้รวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและแก้ปัญหาเรื่องการแต่งกายของนักเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำวิชา ประจำชั้นเรียน อย่างเป็นระบบ ใช้สารสนเทศในการพัฒนาผู้เรียน ได้จัดทำเว็บไซต์ส่วนตัวใช้นำเสนอข้อมูลสารสนเทศ เช่น YouTube สื่อการเรียนรู้ คะแนนนักเรียน กำหนดการจัดการเรียนรู้ 2.3 ปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย ผู้เรียนร้อยละ 97 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ ผ่านเกณฑ์จำนวน 184 คน ไม่ผ่านเกณฑ์ 5 คน และได้แจ้งปัญหานักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ให้ผู้ปกครองทราบ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 3.2 การนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้อบรมเพื่อพัฒนาวิธีการจัดการเรียนรู้และหาองค์ความรู้ใหม่ๆ อบรมการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบออนไลน์ อบรมการสร้างนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ระดับที่ 3 นำความรู้ที่ได้มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ที่ได้มาใช้ในการฝึกซ้อมนักเรียนเข้าแข่งขันหุ่นยนต์ และเข้าแข่งขันการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ด้วยโปรแกรม GSP 3.3 การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้มีส่วนร่วมในการประชุมกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อจัดทำแผนการจัดกิจกรรมในชั้นเรียน และได้สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ในการประชุมกลุ่มสาระในครั้งถัดไป เพื่อเป็นการพัฒนาวิธีการจัดการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้น ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน